ากต่อจากนี้ไปชาวขานค่ะ โอกาสแห่งความก้าวหน้า โอกาสแห่งความเจริญ โอกาสแห่งความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คิดจะตัดสินใจทำอะไร หรือลงทุนทำอะไรไปแล้ว หรือคุณได้กระทำอะไรลงไปแล้วก็ตามผลสำเร็จคุณกำลังจะได้รับนะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองนะคะ คุณเรื่องของรายได้จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ รวมไปจนถึงรายได้ของคุณนะคะ มันดีขึ้น นะคะมันดีขึ้นเจรจาพาทีติดต่อค้าขายอะไรต่างๆทำงานประเภทไหนต่างๆนานารายได้ย่อมส่งผลดีให้กับชาวขานนะคะคุณอาจจะมีคนเข้ามาช่วยด้วยในการทำงานของคุณได้นะคะโดยเฉพาะคนที่ทำส่วนตัวก็อาจจะหมายถึงคุณได้ผู้ช่วยได้คนเข้ามาช่วยนะคะมาสนับสนุนให้การหาเงินของคุณมันก็คล่องตัวขึ้นมันต้องย่อมดีขึ้นและบางท่านก็อาจจะมีโชคทางการเงิน ส่วนชาวขานในบางท่านนะคะกำลังเชื่อว่าครึ่งปีหลังนี้จะตัดสินบางท่านจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ บางท่านตัดสินใจไปไกลๆก็มีนะคะ เดินทางไกลได้ชีพจรลงเท้าได้หรือมีช่วงจังหวะหนึ่งที่คุณจะต้องชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะชาวปีขานส่วนในเรื่องของบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยเรื่องของเครือญาติเรื่องของคนในบ้าน มีปัญหาให้คุณต้องคิดต้องแก้ไข นะคะปัญหาต่างๆนานารวมไปจนถึงใครที่มีลูกหลานบริวารก็จะมีเหตุที่คุณจะต้องคิด เครียดแก้ไข ในเรื่องของลูกหลานบริวารหรืออาจจะหมายถึงค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารก็ได้ นะคะตรงนี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเยอะสักหน่อยหรืออาจจะอารมณ์ประมาณว่าตรงนี้หมายถึง คุณจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆในช่วงของครึ่งปีนี้ นะคะ การได้เริ่มต้นการได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงของครึ่งปีนี้ ครึ่งปีหลังจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรก็ต้องรอบคอบเช่นกัน อย่าประมาทในการลงทุนนะคะอย่าประมาท ส่วนในเรื่องของบ้านระวังสุขภาพร่างกายของเครือญาติคนใกล้ตัวนะคะในบ้านของคุณนะ ส่วนตัวเอง หลายๆท่าน ครึ่งปีจะเป็นครึ่งปีของการตัดสินใจในเรื่องของอาชีพการงานด้วยเช่นกัน นะคะรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีหมายถึงโอกาสการงานที่มั่นคงได้มองสองมุมมองแต่บางท่านจะตัดสินใจในเรื่องของอาชีพการงาน บางท่านอาจจะตัดสินใจอยากมา ลุยสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้ นะคะส่วนบางท่านก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะเคยทำงานเป็นพนักงานกินเงินเดือน แต่คุณอยากจะมาทำส่วนตัวอย่างเงี้ยอันนั้นก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน นะคะส่วน คืออะไรอยากจะทราบ ลองปัญหาบุตรบริวาร หรืออาจจะหมายถึงบริวารในที่นี้ อาจจะหมายถึง ค่า